ลมเข้าบ้านหนาวเร็วๆลูกมาสิเอาลมเริ่มสงบลงแล้วนะคะต้องเอาเก้าอี้มากันเอาไว้อะไม่งั้นล้มลงมาหมดเลยวันนี้เราจะไปกินข้าวบ้านพ่อแม่เห็นท้องฟ้าไม่เอ่ยทุกคนวันนี้ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วนะหลังจากที่ท้องฟ้าเป็นสีเทามันนานมากฝนพรำๆตลอดพอฝนหยุดนะคะ ลมก็มาทันทีก่อนจะไปกินข้าวบ้านพ่อกับแม่ค็กไก่ใช่ทุกคนดูอะไรนี้ออลมมันพัดนะทุกคนอุตส่าห์มาัดไว้อย่างดีลมพัดกระจุยเลยคิดดูแรงขนาดไหนและได้เห็นมะละกอนะคะว่าตายตายแน่ๆสองต้นนี้ตายแน่ๆตรงนู้นไม่รู้นะแต่เดี๋ยวจะกลับมาคุมเพิ่มนะคะยอดมันยังเขียวอยู่อะ่ะไม่รู้ว่าคนเป็นยังไงดูดิ ทะลุออกมาข้างนอกเลยอะ่ะปะพี่มิกรอแล้วสวัสดีค่ะทุกคนถึงแล้วถึงบ้านแม่แล้วโอ้โหเดียวเดียวเดียวอลิสอเลสโอม มาดิโบไปอไอเรือรสไปนี่ไวนี่ไปไเดิน้านตรไปทิรอกิิไวไไวไปควมไยว่อารีสมข้ามมาสิข้ามมาสิไม่ได้เห็นกันนานไงโอ้โตายแล้วตื่นเต้นใหญ่ไปโตเลยลูกเอ้ย ไม่เห็นอะไรวันแล้วใช่ไหมครับบยหลับฝนดีนะทุกนสวัสดีบอจอนอมาแม่ไชอไชอคูคอมมสตายดีเน่ไม่จะพาทุกคนไปดูสวนเล็กๆของพ่อข้างบน อาร์เสตามมาด้วยอีกแล้วเราไม่ได้มาเยี่ยมล้องเต่านานแล้วนะเพราะว่าเขาลงไปอยู่ในหลุมแล้วตรงไหนนี่รู้สึกตรงนี้มั้งเนี่ยพ่อเอาใบไม้มากรบไว้ให้น่าจะเป็นตรงนี้คุณมหัวก่อนรู้สึกได้ถึงละอองหิมะมันพัดมาจากบนภูเขาเนี่หิมะขึ้นไปข้างบนกันไปดูผักของพ่อคณะได็น้องสาวของพ่อตรงนี้งามเลยนะถึงต้นไม้ใหญ่ ปลูกช้านะคะแต่ว่าถือว่างามไม่เหมือนของเราอะ่ะอุย้ยเหลือหนึ่งต้นกระลำของพ่อพ่อยังไม่เก็บเลยทุกคนดูเหลือหนึ่งต้นพ่อปอกป่อยเอาไว้แบบนี้จะกินเมื่อไหร่ค่อยมาเก็บอางจริงนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่เห็นหัวกระลำติดกับต้นแบบนี้นะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ไปกินมื้อกลางวันกันแม่ทำสปาเกตตี้กับมิซอสมิซอสแท้ๆของอิตาลีอร่อยมากนะคะสูตรที่กุ๊กไก่ทำนะเป็นสูตรเป๊ะสูตรเดียวของแม่เลยนะแม่เป็นคนสอนอร่อยมากๆอโอ้โห <S <s veniamo a fare perché eh, così è avanzata prosciutto, c'è da me? ah, no? il prosciutto c'è, sempre di no? non c'è più nulla, io non c'ho più nulla, più basta. la non si fa non è mangi le porzioni avrebbero fatto un po' più regolare, no? Cioè, è vero, eh, ma sai lì per lì non po' sai male. Quindi sì, non no. me la male. Di due porzioni e mezzo per io perché io ho preso un po' io ma era molto. Allora non tu hai fatto neanche l'ultimo verità. A te ti c'è il ah. piatto eh, no. di spaghetti. Perché eh? c'era un no, giorno di maggiore di spaghetti. No. Di spaghetti. No. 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 Grazie, non, non le non ho, ho io. Vai oh, ah, sì. ne ce delle patatine, patatine quelle, queste, ma no, no, che, eh, no. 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 che patatine, mamma, no, C'è ne vuoi, ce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  ne mangiare le ne ma Ecco. Vai, ne Patatine ce mangiare le verdure Ecco, eh. sì. allora, Ma ce ne vuoi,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  ce ne ma è un muoca proprio... Ecco, ma con il primo peongo... Ne dovrei mangiare meno. Ma non importava farlo. Non eh. dovete dove morire di fame. Ah, ma se qualcuno muore di fame? Eh, senza l'antipasto si muore di fame. Eh, se mm. no, io mi mangio tutti i giorni senza l'antipasto e qui a due E lo sento. Don, don, don. Mm. Ce l'ho sempre il grazie. Mamma, quello io di tu lo darà a finire. Se volte a me pare lo darà Sì, สลัดที่นี่นะคะแค่ใส่น้ำม nice ันมะกอกกับเกลือก็อร่อยมากนะน้ำมันมะกอกนี่มันหอมมากเลยนี่ไม่ใส่เกลือด้วยนะใส่แค่น้ำมันอย่างเดียวอร่อยมากนี่รขกงนี่อยู่มาเป็นอะรกันที่เชื่อ a ือกัเธอทุกทีอนเทวันเทวันนะตัวหน่ No, poi dolce no. Ah, però sì, il dolce sai, no, eh! Dolce eh. Lo ah, lo stomaco, eh. stomaco eh, separato. il dolce e poi Due sacche, allora. Sì. Sì. Però questo salato giù. così, <ride> quei dolce così. <ride> come Antonio, via, Antonio dolce ne mangerebbe, sì, E invece sono no. magre uguale. No. brava, davvero? Brava. <ride> Te lo levo il capo Juan. Sì, sì, sì. Eh. La, pagna, la panettone. No, adesso si lascia fuori. Andiamo sulla Omahia. Conci, Però c'è più... Ma Ma scolincio, no? Ma che va bene. Lì. Ah, la Marena e Fabri, eh, che è ah, No, quattro, no, sono mangia bene. Fabbri è quello che ci viene, uh. ho finito. Eh, Ma bene, eh. sì, va Fermo. Dammi la bravo.

Mangiano un altro, vai Quella è roba leggera va. Senti che mi faccio bene faccio... E senza sono, tre te. Eh? sono tre cucchiaini Eh? Sono tre cucchiaini Sono tre cucchiaini a tutto il mondo Sono eh? Man. Punto, mangiano un altro due, vai no, li mangia un po' la mamma, le fanno male no, <susurra> Mangialo uno e c'è E c'è uno, eh ma c'è chi va no, che viene? Ciao, Massimo prossimo giorno. Che No! Bene, è visto. Vai, tu sei re Artù Re Artù, vai! Re Artù nel pane tu. il Caffè. No, grazie. Oh, ดยดยนขวาเนาอีกแม่ทำไรวุ่นๆในครัวนะเดี๋ยวอาริสขโมยกินเนื้อหมดต้องขังอยู่ในนี้เดี๋ยวพี่เข้ามาดยาจบท้าย